เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมตอนนี้เราอยู่ในเกม Kuroko no Basket นะครับผมเป็นเกมออกใหม่ล่าสุดชอบอนิเมะเรื่องนี้มากแม่งโคตรดีโคตรมันแฟนๆบาสทุกคนน่าจะแบบเรื่องนี้แม่งสุดอยู่แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นวันนี้เกมมันออกมาเราก็ต้องมาลองกันสักหน่อยครับโอเคไปโหถ้าพูดถึงนะคุโรโกะแม่งคือแบบการ์ตูนที่แบบทำให้ผมเล่นบาสเลยก็ได้จริงๆตอนนั้นนะฮะ แม่งเป็นอนิเมะที่มันแบบ
ともうちょい欲しいかな。
โคตรกินใจอะแม่งมันมากเดี๋ยวอาจจะ skip พวกนี้เนื้อเรื่องนะเราน่าจะใครที่ดูอนิเมะก็ดูไปหมดแล้วนะครับแล้วก็มันเป็นภาษาที่ผมอ่านไม่ออกอะนะฮะ skip ดีกว่านะ
黒子鉄也。
โอเคครับมาแล้ว tutorial หรือเปล่าวันนี้นะครับเป็นฉากที่เหมือนตอนนั้นใครวะ ไอหัวแดงซ้อมอยู่แล้วคุโรโกะมาเห็นหรือสักอย่างนั่นแหละใช่ปะวะจำไม่ได้แล้วนะครับโอเค อันนี้3 2 1อะไรนี่ อ๋ออันนี้กระโดดบล็อก โอเคโอ้โหบูลลี่คุโรโกะสุดๆเลยนะฮะมา ได้บอลแล้วยังไงต่อ เลี้ยงอย่างนี้แล้วกด skill เหมือนสแลมดังเลยอะใช่ไหม โคตรเท่
ああ、もういいよ。弱えやつに興味ねえから。
<laughs> โอเค skip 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 ก็จะเป็นเนื้อเรื่องประมาณนี้ใช่ไหมครับโอ้โหแต่ว่าแอนิเมชันอะไรแม่ง
監督の相田莉子。
smooth สวยดีนะผมชอบนะครับ มันน่าจะพัฒนาเอามาเอาชนะสแลมดัง <laughs> นะฮะ โอ้ยแม่งคล้ายๆสแลมดังเลยนะแต่ว่าตัวมันจะตัวเหมือนจริงมากกว่าปะตัวแม่งยาวกว่านิดนึงนะใช่ไหม โอเคมาโดดเอาบอล โอเคครับได้มาได้ไงเดี๋ยวเอามาก่อนใช่ไหม อันนี้คืออะไรนี่อ๋อนี่คือ skill ออก fadeaway ครับ โอเคเป็น tutorial อยู่นะเราค่อยๆเรียนรู้กันไปครับ อันนี้มีส่งมี steal เอ้ยทำไมผมเดินไม่ได้วะโอเคมันเหมือนสอนเราอยู่นะโอเค เดินไปตรงนี้ shoot แล้วยังไง กระโดด rebound แล้วก็ส่งออกใช่ไหมโอเค แล้วเราออกมาตรงนี้แล้วไง คืออะไรนี่กดค้างเหรออ๋อ กดค้างได้โอเคค้างเพื่อขอส่งค้างไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมโอเค เอาแล้วมันเข้าไปแล้วยังไง อ๋อเราเดินมาใช่ไหมแล้วก็บล็อก3 2 <laughs> ไม่มี timing ให้ด้วยนี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะบล็อกไปดิแบลบอลครับ มากด skill วิ่งเข้ามา dunk นี่ไงล่ะ free throw line free throw line dunk ป่าวะถ้าจำไม่ผิดนะโอเคเกเฟสสำเร็จครับโอเคก็เป็น tutorial นะเดี๋ยวผมน่าจะลองเล่นไปจนถึงมันอยากลองเล่นแมตช์จริงๆสักนิดนึงครับนะ tutorial ไม่เยอะเกินไม่แน่ผมอาจจะตัดถ้ามันยาวอาจจะตัดไปให้เพื่อนๆแล้วกันนะครับอะไรนี่อ๋อคือกดสอนใช้ skill combo เหรอคือกด D A ใช่ไหม คืออะไรวะแม่งงงแต่ลองดูครับ3 2 1กระโดดบอล เฮ้ยโอเค ไหน ส่งมาให้เราใช่ไหมแล้วกดฟึบฟึบ อ๋อคือเลี้ยงสับไปแล้วขึ้นเลยเหรอ อันนี้ชูดแล้วก็ลงอยู่ดีหรือว่ายังไงวะแม่งงงพอดีมันเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเพื่อนๆไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะครับโอเค ชูดปึ๊บ rebound โอเค ออกมาเดี๋ยวผมจะพยายามเดี๋ยวสมมติเลี้ยงปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็ fadeaway ประมาณนี้โอเค อ้าว quest สำเร็จแล้วเหรอ อ๋อ คือให้เราเรียนรู้ว่ามันสามารถ combo move กับท่า shoot ท่าทำแต้มของเราได้ใช่ไหมโอเคโอเคพอเข้าใจพอเข้าใจ แล้วเมื่อไหร่จะได้เล่นวะนะ tutorial เข้าใจแล้วครับ รู้หมดแล้วนะฮะโอเค ได้ตัวด้วยครับลืมชื่อได้ไงว่าตัวละครหลักด้วยนึกแป๊บช่างมันลืมครับลืมชื่อนะแต่จำได้ว่าเป็นตัวละครหลักแหละนะโอเคโอ้
彼は新1 年生の鏡大河。
หน้าล็อบบี้สวยงาม หน้าล็อบบี้สวยงามเอาเรื่องอยู่นะโอเคแล้วก็เป็นพวก tier อย่างงี้ใช่ไหมแล้วเราก็สามารถ up tier ตัวละครได้ถูกไหม
監督として選
ผมจะไม่ผิดนะครับโอเค นี่ก็เป็นพวก stat ต่างๆเราอ่านไม่ออกอยู่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟไทยครับผมน่าจะมาเล่นจริงจังแหละนะครับผมโอเคมา
そうね。
up tier อันนี้ โอเคโอเคออกมาครับมาออกมาออกมาโอเค
対戦モード。
แม่งอ่านญี่ปุ่นไม่ออกอะประเด็นอะนะฮะโอเค
まずは
มาถึงหน้านี้ได้เล่นแล้วได้เล่นแล้วได้เล่น
3 on
3-3 แล้วโอเค 3 on 3 ไปลุยครับอันนี้ก็น่าจะเป็นจับคู่กับ bot นะเป็น rank ต่ำๆกับ bot อยู่แล้วนะฮะโอเค มาละลุยกันครับเราโปรไฟล์เราเป็นรูปหมาด้วย <laughs> ไปครับตอนนี้กดเลือกตัวละครครับอ๋อก็มีชุดให้เลือกด้วยนะครับแต่ว่าน่าจะต้องแบบเก็บชุดเอานะฮะ โอเคโอเคโอเคครับมาเริ่มเกม 3 2 1 กระโดดยังปึ๊บโดดโอเคได้บอลครับมาเพื่อนส่งมาให้เราเราลอง combo move แล้ว fadeaway ดูครับ โอ้โหสวบไปเลย สวบไปเลยอ๋อเหมือนมี skill putback ด้วยปะเมื่อกี้ถ้าผมจำไม่ผิดแบบมันดูเหมือนจะเป็น skill putback นะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอเค ผมไม่ step back ว่ะไม่ลงอยู่แล้วนะเพื่อนเรา contest ดีเอ้า โอเค rebound ไม่ได้ครับส่งออกก่อนโอเคเพื่อน ส่งมาส่งมาโอเคเราลอง combo move ครับ combo move ฟุ๊บ fadeaway อีกรอบหนึ่งโล่งเลยลูกนี้โอ้โหสวยงามจริงๆครับแต่ผมก็ไม่รู้นะถ้าผมจำตัวชื่อตัวละครนี้ไม่ได้คือผมมันมีใครบ้างนะอามิคิเซะอาโอมิเนะมิโดริมะคุโรโกะ แล้วก็ใครอีกวะแม่งจำไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนชูดบ้างไหมอ๋อยังเพื่อนบอกเชื่อใจเราโอเคเราก็ fade เป็นอย่างเดียวครับลูกนี้อุ้ยโอ้โห คือ bot ไม่ง่ายจัดหมายถึงว่าไม่ง่ายระดับความง่ายจัดว่าไม่จะโดนกันแค่ไหนก็ให้ลงหมด CPU ไอเกมบอกว่ากูเอาระดับง่ายสุดให้มึงแล้ว <laughs> นะครับแล้วฝั่งนั้นก็ยังชูไม่ลงเลย ใครได้บอลเนี่ยเอาฝั่งได้บอลเหรอโอ้ย โดดดิจะบล็อกขอบล็อกหน่อยไม่ไอ โอเคได้ rebound อีกแล้วไปครับส่งออกเพื่อนว่างนะชูเลย ได้ไหม สวยงามครับเราจะมีเวลาพอใช้ ulti ไหมไม่น่ามีครับฝั่งนั้นชู3เลย ลงแล้วเหรอเฮ้ยเราได้ใช้ ulti ไหม หมดเวลาพอดีครับก็แข่งกับบอทอะเพื่อนๆเอาอะไรมากนะครับชูลูกไหนก็ลง <laughs> MVP ด้วยนะฮะเล่นกับบอท <laughs> โอเคกดกลับมาหน้าล็อบบี้
今日はこれで終わりよ。
สอนเราเสร็จยังวะ
そうだ、
ใกล้เสร็จแล้วให้กลับมาที่ storyline
放課後は忘れずに体育館に来てね。
แต่ยังไม่เล่น story แล้วกันครับโอเคประมาณนี้new
紅白戦をやるわよ。
character นะครับมิราโรดิมาชินทาโร่นะครับผมก็เป็น character ใหม่นะที่เพิ่งเข้าโอเค พิเศษ เราก็ได้ ใครวะใช่กัปตันผมแม่งจำไม่ได้แล้วไม่อยากพูดนะกลัวผิดนะฮะ <laughs> โอเคมี login อีเวนต์อะไรต่างๆนะครับก็ใครที่อยากเล่นก็อย่าลืมโหลดมาเล่นกันนะเพื่อนนะมันก็คล้ายๆ Slam Dunk นะครับแต่ว่าใครที่เป็นแฟนแฟนอนิเมะเรื่องนี้ก็น่าจะอยากเล่นกันนะรวมตัวผมด้วยนะครับผมนะเท่ดีอะตอนที่แบบดูอนิเมะแม่งโคตรได้นะแบบว่าเป็นตัวที่ทำให้หลายๆคนเล่นบาสเลยก็รวมถึงผมด้วยนะครับโอเค มา มันมีให้สุ่มอะไรไหมก่อนเราจากกันไปเนี่ยเรามีเพชรตั้งเยอะเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนอ่านไม่ออกนะครับเดี๋ยวอันนี้เหรอ อันนี้ Battle Pass โอเคมี Battle Pass นะครับโอเคผมก็มา preview เกมให้เพื่อนดูแล้วกันเขาเรียกว่ารีวิวแบบฉบับคนอ่านญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ <laughs> ลองกดมั่วๆดูว่ามีอะไรบ้างนะครับโอเค นี่ประมาณนี้อันนี้คืออะไรนี่ นี่ไงกาชาใช่ไหมสุ่มได้10รอบนะครับมีโอกาสสุ่มได้อะไรเมื่อกี้มันเห็นกิเซอยู่นะครับโอเค พวกนี้ก็ มันคืออะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะฮะโอเคมีจดหมายแล้วรับไปหมดแล้วเนาะโอเคครับ อันนี้ new character เนาะก็ต้องซื้อนะครับผมก็เป็นเราไปดูรีวิวเขาหน่อยดีกว่ามีให้ดูเป็นวิดีโอไหม นี่นะครับมิโดริมะชูดปุ๊บแน่นอนครับเย็ด โคตรเท่ เฮ้ย เฟี้ยวดีนะเฮ้ยได้แอนิเมชันแม่งเฟี้ยวดีชอบครับดี เฮ้ยเดี๋ยวรอไม่เข้าเซิร์ฟไทยผมน่าจะต้อง มีเติมอ่ะเพื่อนๆผมว่าหลายๆคนก็น่าจะอยากจัดเหมือนกันนะฮะ <laughs> จริงๆโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปสุ่ม กาชากันหน่อยแล้วกันครับก่อนจะไปดูโหมดอื่นหรือเล่นเล่นจริงๆสักตานะนี่เหรอ โอเคอันนี้นะครับผมเป็นการสุ่มกระชับป้องโอเคไปครับลุยกัน อันนี้คืออะไรเนี่ยฟรีน่าจะฟรีโอเคลองดูก่อนลองฟรีก่อนเย้อันนี้เป็นตอนที่เข้าโซนปะน่าจะไม่ผิดอะไรเนี่ยหนังสือ10อันน่าจะเป็นอุปกรณ์อัปเกรดตัวละครเนาะโอเคไปครับลองไปสุ่มกันครับลองทดสอบดวงก่อนนะ <laughs> ว่าดวงเราดีแค่ไหนครับโอเคครับถ้าเพื่อนลองเราไปครับ3 2 1 let's go กดดูครับ10อันไป ฟูดปูมได้อะไรบ้างไหมโอ้โห คือไม่มีวี่แววของตัวเลยอะน่าจะแปลว่าเกลือนะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยรู้ระบบแล้วแต่ว่าน่าจะเกลือแหละนะครับผมโอเคมันมีโอกาสได้กิเซแต่เราไม่ได้อะนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองเล่น 3-3 กันอีกสักรอบแล้วกันครับ rank game หรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวดูครับนึงอ๋อนี่คือ rank game นะครับก็คล้ายๆ Slam Dunk แหละเนาะโอเคลองกดดูครับอันไหนวะเอ้าอ๋อสงสัยมันผมเห็นเลข8อยู่เหมือนเราเวลไม่ถึงป่ะอาจจะต้องเวล8ก่อนนะฮะงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นโหมดธรรมดาก็ได้ครับ Battle Mode เหรอโอเคไปลอง 3-3 อีกสักรอบแล้วกันครับ กดหาคิวไป ให้เป็นบอทอีกรอบนึงนะครับแต่ว่ารอบนี้เราจะลองไปใช้ skill แบบว่าแบบใหม่ดู <laughs> แบบใหม่อะไรวะเดี๋ยวลองเปลี่ยนตัวเล่นแล้วกันครับลองเปลี่ยนตัวเล่นเฮ้ยไม่ใครที่อยากเล่นก็ผมมันมีวิธีโหลดตามเน็ตแต่ว่าใครอยากให้ผมสอนเองก็พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ได้ผมก็จะมาสอนนะครับเขาเล่นใครดีวะ ตัวไหนมัน skill แบบน่าเล่นน่าเล่นอันนี้ลองนี้ก็ได้ครับลองดูก็มันมีวิธีโหลดอยู่ตาม YouTube แหละนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากให้ผมสอนแบบละเอียดก็เดี๋ยวพิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ผมก็จะมาสอนให้ได้นะครับโอเค โอเคครับ เยสอันนี้นะเอ้ย Gameplay กราฟิกแม่งดีอยู่นะเอาจริงแบบมันดูดีอ่ะมันดูดีอ่ะนะครับพูดง่ายๆ แต่ผมอาจจะต้องกลับไปดูอนิเมะอ่ะนะเพราะว่าลืมชื่อตัวละครหมดแล้วมันนานแล้วอ่ะนะครับไม่ได้ดูนานแล้วนะดูกลับไปดูอนิเมะเพื่อการจำชื่อตัวละครอีกรอบนึงกลับมาเล่นจะได้สนุก <laughs> แล้วจำได้ว่าใครแม่งทำอะไรได้อะไรอย่างงี้นะครับโอเค shoot อ๋อ shoot โง่ไปหน่อย shoot โง่ไปหน่อย เพื่อนส่งออกไหมโอเค นี่คือ skill อะไรเนี่ยอ๋อ fade เหมือนกันนะครับมี fade เหมือนกันเฮ้ยผมเล่นโง่เกินเพื่อน ขอโทษโอเค layup <laughs> สวยงามแม่งผมลืมตัวละครชื่อตัวละครง่ายๆลืมไปได้ไงวะแต่ผมอยากได้นี่ว่ะถ้ามันมีไอตัวคราชัน ankle break อะใครวะ สักคนหนึ่งอะนะครับที่มันเป็นหัวแดงอะที่มันแบบว่ามองคนแล้วแบบปุ๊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 บล้มเลยนะฮะงงๆ <laughs> แต่ว่าแม่งเฟี้ยวดีนะครับก็ถ้ามีตัวนั้นออกมาน่าสุ่มเอาอยู่นะถ้ามันเข้าเซิร์ฟไทยอะเนาะเอ้า เมื่อกี้เพื่อน dunk ไม่ลงเหรอผมไม่ได้ดูจอนึกว่า dunk ลงไปแล้ว rebound โอเคเราได้บอกเอาเพื่อนได้โอเคเฮ้ยชูสามดูลูกนี้ลง <laughs> ตัวเราไม่ได้แบบสร้างมาเพื่อชูสามนะ เฮ้ยเพื่อนโอ้ยเท่ว่ะเย้แม่ง hook shot ป่ะนะเมื่อกี้นะฮะ โหเฮ้ยหรือมัน player จริงวะพวกเนี้ยผมไม่รู้เหมือนกันนะ เลี้ยงโอเค โอเค shoot อย่างนั้นไม่น่าลงครับอุ้ยไม่ได้ rebound เหรอโอเคเพื่อนได้ rebound สวยงามครับส่งออกมาไหม เพื่อนออกมา shoot เองเลยโล่ง3ไม่ลงว่ะ อ่ะเพื่อนได้ rebound ครับขึ้นเองเลย สวยงามครับ6-0เอ้ยไม่เหมือนเล่นกับ player จริงแต่ว่ารอบเนี้ย มันเหมือนแบบผมได้ feel นั้นอะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับโอเคตอน defense เราจะมี ถ้าดูจากรูปนะคือผมก็ไม่รู้ภาษานะครับถ้าดูจากรูปเนี่ยมันเหมือนจะเป็น steal นะ steal มี steal มีบล็อกนะครับมี วิ่งใช่ไหมวิ่งเอ้ยเอาแล้วผมวิ่งออกมาทำไมโอเค แล้วก็มีสกรีนใช่ไหมโอเคงั้นเดี๋ยวส่งให้เพื่อนกัน เพื่อนส่งกลับไหม โหแม่งเพื่อนเอางั้นเลยเหรอ เอางั้นเลยเหรอเพื่อนส่งออกไหมโอเคเอ้ยเราได้ขอ3แต้มอีกลูกเถอะ ได้ไหม แม่งอยากได้3อะนะครับมา เอ้าไม่มีคนกันเลย rebound สวย เอามาเอามาเอามาเอ้ยเดี๋ยวจัดเองเพื่อนฟุ๊บฟุ๊บฟุ๊บ fadeaway นี่ไงเรารอก่อนจบไป1ลูกครับเพื่อนๆ โอเคจบเกมครับ เอ้ยหนุกดีนะคือตอนนี้เราแบบว่าทุกตัวแม่งกากหมดอะยังเป็นเกมมันเพิ่งออกแล้วมันแบบเพิ่งมาในญี่ปุ่นใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับซึ่งมันก็ทุกคนก็คือยังไม่มีตัวแบบโหดๆอาจจะเล่นยังไม่มันขนาดนั้นแต่ว่าพอทุกคนมีตัวโหดแล้วมีตัวโหดเนี่ยมันมี skill มันมีความคล่องแคล่วว่องไวในเกมมากขึ้นเนี่ยซึ่งผมดูมันก็ดู smooth ดีนะมันไม่ได้ดูแบบลง lag อะไรนะครับ movement อะนะครับแล้วตัวละครมันก็สวยดีผมชอบนะครับแล้วก็แบบแอนิเมชันตอน shoot อะไอตัวเนี้ยไอมิโดริมะ shoot แม่งโคตรเฟี้ยวนะครับแอนิเมชันมันตอน shoot ลงอะนะครับผม skill ของมันนะก็ ผมว่ามันเป็นเกมที่น่าเล่นมากๆ น่าจับตามองนะ ถ้ามันเข้าเซิร์ฟไทยก็น่าสนเหมือนกันนะครับ ใครที่อยากเล่นก็นั่นแหละครับ ไปเปลี่ยนเป็น Store Japan นะครับ แล้วจริงเหมือนเกมนี้ที่เขาแบบออกมาคือเขาพัฒนา UI เนาะ UI ให้มันสวยงามให้มันดู smooth อะไรอย่างงี้นะครับ แล้วก็แบบพวกฉากหลังพื้นที่ในเกมมันก็ดูแบบค่อนข้างที่จะดูดีนะครับ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้ามันออกเซิร์ฟไทยหรือว่าถ้ามันยังเปิดเซิร์ฟนี้อยู่ผมไม่รู้ว่านี้เป็น CBT หรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นก็ถ้ามันยังเปิดอยู่เดี๋ยวผมก็จะอาจจะมาลองเล่นลองรีวิวกันต่อนะครับทั้งที่แม่งไม่รู้ภาษาอะไรนี่แหละ ถ้าเพื่อนๆใครรู้ว่าผมมันกดตรงไหนอะไรได้พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับเผื่อผมมันจะเป็นประโยชน์สำหรับผมแล้วก็เพื่อนๆในคลิปหน้าเนาะโอเคก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูจนจบนะครับผมวันนี้มารีวิวสั้นๆนะครับมาพรีวิวให้เพื่อนๆดูนะเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย